ตอนนี้ look ha จะมาแลกเงินกับเจ้าแอปตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า lansuma นะคะ จะอยู่วงกลมนะ ตอนนี้เขาให้แลกเงินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เดี๋ยว look ha จะทำคลิปแล้วก็แลกเงินนะคะ ถ้ามีแบบสำรวจเข้ามาเนี่ย ก็คือมันจะกดแลกเงินนะ การที่เราจะมีแบบสำรวจเข้ามา เราต้องคอยกดลูกศรด้านบนนะคะ แล้วก็มันจะมีแจ้งเตือนว่ามีแบบสำรวจมาทางไลน์นะคะ เดี๋ยวไว้ต้องแอดไลน์ไปทางของเจ้าหน้าที่ lansuma นะ ตอนนี้จะเป็นการแลกรับรางวัลประจำเดือนสิงหานะคะ กดง่ายๆเลย ก่อนอื่นที่เราสมัครเราต้องเตรียมบัตรประชาชนหน้าบุ๊กแบงค์นะคะ แล้วก็ใบแจ้งหนี้ของแต่ละเดือนนะใบแจ้งหนี้ที่มีชื่อเรานะคะ เขาบอกว่าเจ้า lansuma โปรดทำแบบสำรวจแลกรางวัลเดือนสิงหาให้สมบูรณ์นะคะ แบบสอบถามนี้จะสิ้นสุดในวันที่ 15 กันยายน คือเราจะแลกก็ได้หรือไม่แลกก็ได้นะ แต่ look ha ก็จะแลกไปเลยนะคะ ถัดไปแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะเข้าบัญชีที่เราสมัครไว้ตอนแรกนะ เขาบอกว่าเราจะแลกรับรางวัลเลยหรือไม่นะคะ มีว่าจะแลกเลยไหมหรือว่าจะสะสมไว้นะคะ ของ look ha ก็จะแลกไปเลยนะ แล้วตอนนี้มันก็จะบอกว่ามันจะมีหัก 3% นะที่จ่ายนะคะ เมื่อครบ 1,000 นะคะ โอเค อันนี้เรารู้ข้อตกลงละ ส่ง เราก็กดส่งรับแลกรางวัลเลยนะคะ กดตกลง เมื่อเสร็จแล้วมันยังไม่เสร็จตรงนี้นะ ทุกครั้งเลย เราต้องมาโหลดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะเข้าประมาณวันที่ 22 ของเดือนนี้นะคะ ของเดือนกันยานะ ของมันจะเข้าทุกวัน 22 ของเดือนถัดไปนะ ถ้าไม่เข้ามาเนี่ย มันจะมีเมลแจ้งเตือนหรือไลน์แจ้งเตือนมานะคะว่า รางวัลอาจจะมีเลื่อนไปนิดหน่อยไม่เกินประมาณวันที่ 25 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วติ๊กถูกตรงนี้นะ มันยังไม่เสร็จทีเดียวนะคะ ให้เรากดโหลดตรงนี้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นสลิปข้างๆนะคะ ถ้าใครสนใจ lansuma มันจะเป็นแอปแบบสอบถามนะ เดี๋ยวสามารถ look ha จะทิ้งลิงก์ข้างล่าง แล้วก็สามารถกดเขาเรียกว่ารหัสของแนะนำของ look ha ได้นะคะ มันจะมีช่องกรอกรหัสแนะนำของ look ha นะ ครบร้อยอันนี้ครบ 100% ละ ตรงนี้มันหายไปนะคะ เดี๋ยวไว้ให้เราโหลดมาใหม่นะ ต่อไปมันจะเป็นส่วนของไดอารี่นะ การทำไดอารี่เนี่ยมันก็คือการเก็บดาว เมื่อเราเก็บดาวได้เยอะๆแล้วเนี่ย มันสามารถเมื่อถึงลำดับเขาเราก็จะได้เป็นตังเข้ามานะคะ อันนี้ช่วงให้ดูเวลานะ ช่วง4 โมงเย็นนะคะ มันก็จะเป็นการเก็บดาวช่วง4 โมงเย็นมันจะเป็นเพิ่มกิจกรรมนะคะ ช่วง4 โมงเย็นเนี่ยเขาบอกว่ามันจะได้ดาวเยอะที่สุดนะคะ ประมาณ 5 ดวงนะ ถ้าจำไม่ผิดเราก็เพิ่มกิจกรรมเข้าไปนะคะ ว่าตอนนี้ช่วงเย็นเราทำอะไร อย่างเช่น เราทำงานบ้านนะคะ เตรียมอาหาร เพิ่มกิจกรรม แล้วก็กดส่งข้อมูลนะ ส่วนลิงก์การสอนเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์อีกอันหนึ่งนะคะ คลิปจะได้ไม่ยาวไปนะ อันนี้มาเสนอการแลกรางวัลของ lansuma นะคะ ส่งข้อมูลเสร็จเรากดดาวน์โหลดนะคะ เรากลับไปดูที่หน้าหลักนะ หน้าหลักตอนนี้มันจะเป็นแบบสอบถามที่เข้ามานะคะ เมื่อเรากดดาวน์โหลดแล้วเดี๋ยวมันจะมีแบบสอบถามแบบสั้นกับแบบยาวนะ อันนี้ก็คือการเก็บดาวเพื่อแลกรางวัลนะคะ เดี๋ยวไว้ไอ้เรื่องทำแบบสอบถามเนี่ย ลูกค้าจะแค่ให้ดูแค่ ตอนต้นมันนะ โอเค คลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ มาแลกรับรางวัล แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าจะโชว์สลิปข้างๆดูนะว่าเดือนที่แล้วลูกค้า ได้ช่วงที่1กับช่วงที่2นะคะ เข้า บัญชีธนาคารที่เราตอนสมัครไว้ตอนแรกนะ โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ลูกค้าด้วยนะคะ